สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลแอนนี่กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เซลแอนนี่จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชม
Yes.
I wanna be forever young. Cause I'm all about him, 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 and he's all about me, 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 me. And we don't give a dang, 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 dang about nobody.
My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before, then wound up at your door. My stupid. Can't believe that I haven't figured out.
รถกระบะกันบ้างละกันว่า รถกระบะคันนี้แต่งออกมาแล้วมีอะไรที่แปลกจากเดิมจากที่แอนนี่เคยรีวิวนะคะแอนนี่รับรองว่าจะต้องถูกใจสายอุตสาหกรรมแน่นอนจ้าอ่ะอยากรู้แล้วเดี๋ยวแอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมกันเลยนะคะ มาค่ะ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ด้านขวามือของแอนนี่นะคะ นี่คือพี่กระบะ New Mitsubishi Triton ในรุ่นของ Single Cab นะคะ พี่เขาราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะได้ทำการติดตั้งดัมให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ นี่นี่เป็นไงล่ะ สายบรรทุกไม่ว่าจะเป็นทางโซนภาคใต้ เอาใจโซนอีสานก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นขนดินหรือขนข้าว ขนมูลสัตว์ลงทุ่งนาหรืออะไรต่างๆ นานาบาบาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอนนี่จะพาดูทีละจุดละกันนะคะค่ะต่อมาเดี๋ยวแอนนี่พามาดูในส่วนของด้านข้างกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างแอนนี่ขอประเดิมด้วยล้อแม็กกันก่อนเลยนะกันนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะแม็กบวกยางนะคะ จะเป็นของ เอ็ม ที นะคะ สมรรถนะสูงรองรับการบรรทุกได้ถึง สามถึงห้า ตันกันเลยนะคะ ซึ่งยี่ห้อของเขานะคะ ยางก็จะมาจากอ่ะคอสวินนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นขนาด แอล ที สองหกห้า อ่ะเก้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นลายกระสุนสวยๆแบบนี้เท่ๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะต่อมาในส่วนของด้านข้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างคุณผู้ชมเห็นไหมตัวนี้ก็จะมีในส่วนของบันไดข้างเหล็กให้ด้วยนะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบตะแกรงนะคะเอาเป็นแบบรังผึ้งเนาะ อันนี้ก็คือแข็งแรงนะ แข็งแรงใช้งานได้จริง เหยียบได้จริงนะคะ คุณผู้ชม เออ เป็นไงล่ะ ต่อมาเดี๋ยวแอนนี่จะพามาชมในส่วนของกระบะท้ายที่เป็นในส่วนของดัมบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะอ่าในส่วนของดัมนะคะ ก็จะมีในส่วนของรีโมทสั่งงานนะคะ ก็คือสามารถกดขึ้นได้นะคะอ่าเดี๋ยวแอนนี่สาธิตให้ดูนะคะอ่ากดอัพขึ้นเลย อ่าเอาใจเอาใจ ไม่ว่าจะเป็นปาล์มเอยดินเอยมูลสัตว์เอยหรืออะไรต่างๆนานานะคะ อันนี้ก็คือสามารถทำได้เหมือนกันง่ายสะดวกสบายนะคะ มาค่ะเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวแอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมในส่วนของภายในของตัวดัมก่อนละกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเหล็กเสริมโครงสร้างของแชสซีนะคะอ่ะให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าของเรานะคะจะไม่มีการดัดแปลงแชสซีรถเลยนะคะ ก็จะเป็นเหล็กยึดน็อตแบบนี้เนาะอ่าให้ดูเลย มาค่ะต่อมาเรามาดูในส่วนของกระบอกไฮดรอลิกนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของเขาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิเมตร ยกได้ หนึ่งจุดห้า ตัน รับน้ำหนักได้ถึง ห้า ตันนั่นเองนะคะ มาค่ะต่อมาในจุดที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเขาจะทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ สิบสอง วัตต์ และกำลังไฟฟ้าของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้แอนนี่รับประกัน สอง ปีไปเลยนะจ๊ะ ค่ะคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมเห็นไหม ที่เป็นกล่องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่กล่องไปรษณีย์หรือตู้เก็บจดหมายนะคะ อันนี้เป็นกล่องเหล็กตีนเป็ดนะคะ ที่เอาไว้เก็บอุปกรณ์พวกเครื่องมือต่างๆเนาะเอาไว้แบบซ่อมรถหรืออะไรต่างๆบลาบลาของคุณผู้ชายนะคะ หรือจะเอาไว้ใส่อืมจุดๆๆหรือจะซ่อนเงินเมียถ้าเมียไม่รู้นะ มาค่ะคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวแอนนี่จะพามาดูในส่วนของกระบะท้ายดัมนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ ก็คือในส่วนของตรงนี้นะคะแอนนี่ได้ทำการเสริมแหนบเข้าไปให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งแหนบเดิมของเขาจะเป็นตัวนี้นะที่มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็แอนนี่ได้ทำการเสริมแหนบให้กับลูกค้าด้วยทั้งหมดสามชั้นนะคะ ชั้นที่หนึ่ง สอง สามนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นโตงเตงนะคะ ขนาดหกนิ้วนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะหรือลูกค้านะคะ สามารถบำรุงรักษาได้ด้วยการใส่จระบีตรงนี้นะคะ ในส่วนของดัมนี้นะคะ สามารถรับรองน้ำหนักได้ถึง สาม ตันนะคะ ห้า ตันก็ได้นะคะ ลูกค้าสามารถ request หรือเลือกมาได้เลยนะคะ ว่าอยากได้แบบ สาม ตันหรือ ห้า ตันนั่นเองนะคะ มาค่ะ และที่สำคัญนะคะ กระบะดัมตัวนี้นะคะ สามารถเปิดได้ สาม ทิศทางนะคะ ก็คือทิศทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ แล้วก็จะมีส่วนของด้านหลัง เดี๋ยวแอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมว่าเปิดแล้วเป็นยังไงอาจจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะคะ มาค่ะ หลังจากที่เปิดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ความกว้างของพี่เขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ เมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่ สองจุดห้าห้า เมตรนะคะ แล้วก็ความสูงของพี่เขาจะอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถเปิดปิดได้ มีตัวล็อกให้ตรงนี้นะคะ เอาไว้ล็อกเนาะ เออ มีทั้งหมด สอง จุดนะคะ ฝั่งละ สอง จุด แล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็มีตัวล็อกให้เหมือนกันนะคะ อ่ะ คุณผู้ชมมาชมนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของแผ่นเหล็กขนาดหนานะคะ ที่พ่นเคลือบสีด้วย powder coat นั่นเองนะคะ อ่ะ ให้ดูใกล้ๆนะ เออ อ่ะ มือเซลดำไปแล้วจ้ะหนึ่ง มาค่ะต่อมาคุณผู้ชมเห็นไหมอันนี้ก็คือชุดลากหัวบอลนะคะเออเอาไว้ลากจูงบรรทุกอะไรต่างๆนานาเนาะพ่วงพ่วงล้อพ่วงล้อเขาเรียกว่าพ่วงล้อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอ่ะต่อมาในส่วนของไฟท้ายนะคะอันนี้ก็จะมาพร้อมการ์ดไฟท้ายให้ด้วยนะคะในส่วนของด้านข้างนะคะก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะที่แอนนี่ได้ทำการติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะคะอันนี้ก็คือจะรับประกันอยู่สองปีนะคะซึ่งคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าทางแอนนี่นะคะมีการติดตั้งโดยวิศวกรผู้ชำนาญงานนะคะแล้วก็รับประกันจากวิศวกรอย่างดีเลยนะคะการติดตั้งอุปกรณ์ติดตั้งอยู่ที่โชว์รูมนะคะไม่ได้มีการออกไปติดตั้งแต่ข้างนอกแต่อย่างใดนะคะก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจอยากจะได้รถดัมเท่ๆแบบนี้ไปขนปาล์มขนอ่าอะไรต่างๆนานานะคะก็สามารถยกหูโทรมาสอบถามรายละเอียดแอนนี่ได้นะคะอยากได้แบบสามตันหรืออยากได้แบบห้าตันหรืออยากได้แบบไหนก็ลองปรึกษาแอนนี่แล้วคุณเอกดูนะคะอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่อะไรยังไงก็โทรมาปรึกษาแอนนี่ได้นะคะอยากได้รถแบบนี้อย่ารอนานอย่าคิดนานนะคะอ่าหวังว่าหลังจากที่ได้ชมคลิปนี้ อี พี นี้นะคะจะมีคุณผู้ชมนะคะติดต่อมาสอบถามแอนนี่นะคะว่าเนี่ยพี่อยากได้รถกระบะแบบดัมแบบเนี้ยไปขนปาล์มไปขนทุเรียนไปขนมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวอะไรต่างๆนานาก็โทรติดต่อสอบถามแอนนี่และคุณเอกได้นะคะช่อง YouTube ของแอนนี่ก็คือช่องมิซูสายไหม by เอกโปรแรงนะคะแล้วก็เพจ Facebook ก็คือมิซูป้ายแดงโปรแรงแรง by เซลแอนนี่นะคะและอีกเพจหนึ่งนะคะก็คือเพจมิซูสายไหม by เอกโปรแรงนั่นเองนะคะก็คือ หวังว่าคลิปนี้ อี พี นี้คุณผู้ชมจะว้าวส่งตรงคลิปนี้ไปถึงพี่น้องชาวภาคใต้และโซนอีสานนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้พลาดคลิป อี พี ต่อๆไปนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดอะไรก็ได้กดแชร์ออกไปไหนก็ได้นะคะให้ทุกคนได้เห็นเลยอะว่านอกจาก Xpander แล้วแอนนี่ก็ยังขายกระบะนะ <laughs> ตอนนี้จะมาขายกระบะด้วยแล้วนะคะก็ฝากกดติดตามแอนนี่ด้วยนะคะกดไลค์ติชมยังไงก็อ่าเบาๆนิดนึง <laughs> เบาๆนิดนึงเพราะฉะนั้นวันนี้แอนนี่ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะที่เสียสละเวลามาชมแอนนี่ในวันนี้นะคะไว้พบกัน อี พี หน้าเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งคันนะคะในรุ่นของหัวเดี่ยวมารีวิวอีกนะคะไว้เจอกันคลิป อี พี หน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Drive your ambition, Mitsubishi Motors.